อู้หลุดตัวหน้าตัวตา เอ้าถือกหลังนั่นถือก อู้หลังครู
อู้ใหญ่เลยเมื่อกี้นี่
อู้ ถือครับถือครับหลังนี่ครับ
เอาก่อนรุด
อืม
ตัวหน้าตัวตาเลยเมื่อกี้นี่อู้บักใหญ่เลย
เอาก้อนเอาก้อนอู้ตัวหน้าตัวตาเลยบางหันนี่ สวัสดีครับผม มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดจักหน่อยครับ ใส่เบ็ดกบครับมื้อนี้หากินกบครับ หากินกบครับตามสระที่มันเป็นสระอยู่เลาะตามโคกตามนั่นนะครับ ตามหนองธรรมชาติ หากบไปปิ้งใส่ห่อเขาหน่อยครับเจ้าหน่อยกับบุญเดือนเก้ามาฮอดแล้วครับ หากบไปปิ้งใส่ครับ มือมาครับ สจเอ็ดแล้วก็ โซดานะครับ ลูกทรายครับ เอาเดี๋ยวไปล่อเบิ่งกันเลยครับ มันสิมานหรือบ่มานมื้อนี้เดี๋ยวไปเบิ่งไม้ใส่เบ็ดกันครับบัดนี้ไปครับ สจเอ็ดเพิ่นใส่ไปแล้วหลังหนึ่งครับ เป็นเบ็ดสไตล์เบ็ดลักเด้อครับบ่แม่นเบ็ดคั่น นี่แน่เห็นกบโตนไปหลายอยู่ครับ มื้อนี้ก็ คันบ่ได้ลงมือก็สิเป็น คนไทย ข้างทางเลยครับไม้ข้างทางครับ <laughs> ไม้ข้างทางครับตัวนี้
ได้เมื่อไหร่ก็ปวดเอา
เออ ไปไกลไปไกลมาเห็นก็จงมาให้นี่เด้อ ไม้ข้างทางพุ่นล่ะรถแล่นพุ่นนั่นพุ่นนั่นอยู่ แบบจังแนวนี้ เอ้า
อืม
นะครับใส่เบ็ดแบบนี้ ตรงนี้ตรงนี้ค้อนน้ำครับอย่ามาอย่ามา ดินแข็งครับต้องได้ใส่ค้อนตอกด้วยครับจังหวะนี้ โอ้ยเนียนเป็นเนียน ถือกบเผาไว้ไป เอาไปล้างต่อไปเลยครับ เอาครับผมบาทนี้เดี๋ยวรอรุ่นรอยามเทีเดียวเลยมือแรงครับ ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับมันสิคำก่อน
ถึงเวทโอเวอร์ก็เอาปืนฝามยิงในมือ
อืม เดี๋ยวรอติดตามมือมือแรงเลยครับ บรรยากาศไม้ก็สีอยู่ในป่าในดงนี่จักหน่อยครับ หมุนป่าหมุนดงนี่จักหน่อยครับหากินกบป่าครับมื้อนี้ มื้อนี้หากินกบป่า
ใส่ดอกเงินปัจจุบัน
มันจังสิมีตัวใหญ่นี่จักหน่อย
ใส่ดอกเงินปัจจุบันครบกระลุดออกมา
เออ ใส่ไก่บ้านไหนปัจจุบันกบเลี้ยงอีก
ครบเลี้ยงรุดมา
นี่ ไป ลุยกันต่อเลย นะครับตอนนี้เขาก็ใส่เบ็ดแล้วแล้วครับใส่เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ เดี๋ยวมื้อแรงมายามครับมื้อนี้ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาสิบ่ได้ยามกลับนะครับเพราะว่าเบ็ดบ่ได้ใส่หม้องเดียวครับใส่หลายหม้องหลายบ่อน ไปยามกลับบ่ได้ครับค่ำแล้วเดี๋ยวมื้อแรงมาลุ้นกันเลยครับสิมานหรือบ่มาน ที่แรกว่าสิบ่ยามกลับครับพอดีแถวนี้ขับรถผ่านก็เลยแวะจักหน่อยครับผม พอได้ไปปนไปแจวกินแรงครับ เทื่อมันถือก โอ้หลังนี้ ใช่ล่ะ โอ้หลังนี้มีห้อยหลุดว่ะ เห็นห้อยตีนมั้ครับ น่าจะหลุดครับหลังนี้ครับ นี่ห้อยตีน ห้อยตีนกบมันขวดลงนะ เอ้า ถือบ่ถือบ่หลังนี่ถือบ่
โอ้
เอ้าแบบจังแนวนี่ ใส่อั่นใส่เบ็ดกบถือปลาดุกเสยอู้แบบจังครับแนวนี่
โอ้เบิ่งเบิ่งหมายดูเบิ่งหมายดู
ปอไหมมึงที่ไหนหิมน้ำ ปอขี้กระเดือนใส่ไว้แตะถึงโขกอยู่เลยน้ำอยู่พี่
อ๋อคือแน่นอนนะ
อ๋อแบบจังครับ ปลาดุก
แน่นอนขนาดปลาดุกเลย
<laughs> โอ้
บางอย่างใหญ่เลยปอดิพออีเมียปลาดุก
อ๋อพุ่นละ ปลาดุก กบได้สองตัวแล้วครับตัวนั้นทายบ่ทันครับสองตัว โอ้แบบจังแห้งใส่เบ็ดกบถือปลาดุกเสย อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับ ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับบาน ยามเบ็ดกบกันครับมื้อนี้ครับ หลังทางหนาถือเบ็ดครับ เจ้าไปคนนะครับยันมันหลุดครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ นับแต้มได้เลยครับ โอ้โห โอ้ใสสวยครับตัวนี้ โอ้กันมาสานี่รุดนี่นี่ มาสา
แย่งมาทีแรกเห็นสองตัวดิ
อืม กบใหม่ปีนี้ครับนี่ ใส่กำลังงามเลยครับ พอดีสองสามตัวแจวกิน มันมันครับมันมันเต็มเลยแหกมันค่ำคืนนี้
เจียวปุถะ
ถือบ่ถือบ่ ถือบ่ถือบ่ละ อู้หงายท้องเพเว่ครับหลังนี่ หงายท้องเพเว่ครับจัดจัดจัดเอาไหมเอาไหมเอาไหมสิรุด
เอาลองนี้ด้วยเจ้าด้วยค่อยไปเอาลอง
ทั้งพูดกระถือบ่ได้นี่ ทางไหน เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตเอากบกันครับทั้งพูดกระถือว่าสั่น ใส่งามก็เก่าอยู่ครับตัวที่สองครับ ใส่งามก็เก่าอยู่ตัวที่สามสจเอ็ดเพิ่นแลนไปพุ่นแล้วอย่ามันหลุด เดี๋ยวไปเบิ่งเลยเพิ่นเอามา โซ่โซ่พี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่
สวย
โอ้งามงามงามโอ้ใส่เดียวกัน สูสีฮะ อ่าคือโตเนี่ยนะอีก ตัวนี้ละ กบไม้กบไม้ เอาบ่ได้ร่อนบ่พอนะ
ๆมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยหลังนี่หลุดครับ อุ้ยเบิ่งห้อยหลุด อันขี้กระเดือนห้อยขึ้นมาในสายเบ็ดนี่แปลว่าหลุดแหละครับ เบิ่งเลือดมีห้อยเลือดกบนำครับ มีห้อยเลือดพวกนี้ครับแดงๆนี่ครับ อู้น่าเสียดายน่าสิ โตไข่โตใหญ่อยู่ครับนี่ หลุดโอ้ สองเทือแล้วหลังนี่ ถือบ่หลังนี่ถือบ่โอ้ยใส่ไงหัวคักอยู่บ่ล่ะไม่พูดเลย
นั่นเรียบร้อย
โอ้ยคักคักคัก
พอขาเรียบร้อย
เอ้อเกี่ยวขาโอ้บ่มีรุดโอ้หลักจนหลวมวะ เกือบตัวนี้ละที่มันรุดไปบางเวียนนี่
เนี่ย
อู้ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้หักขายากครับบุญนี่ โอ้ได้การได้การ
อืม
เอากบนี่ตัวนี้
เดี๋ยวตาม
อืมอ่าโอเคครับมันๆครับวันนี้ครับ เต็มเลยโอ้โห
สี่แต้ม
สี่แต้มครับผม เอาครับพยายามหลังต่อไปกันเลยครับผมเอ้า กำลังกำลังพยายามหลังต่อไปว่าซั่นถือเสือย หงายท้องอีกแล้วครับหงายท้องอีกแล้วเอ้า
ทีเด็ดทีเด็ด
เก็บครับเก็บ กำลังเปิด กำลังพยายามหลังต่อไปเลยว่าซั่นตั้งนี้ถือแล้ว โอเคครับพอได้ปนได้แก้วครับเตรียมที่หาครับมื้อนี้ครับ
แต้มกับง่าย
มีแต่ใสสวยๆครับผม โอ้หลุดตัวหน้าตัวตา เอ้าถือหลังนั่นถือ อู้หลังคู่
อู้ใหญ่เลยเมื่อกี้นี่
อู้ ถือครับถือครับหลังนี่ครับ
เอาก่อนรุด
อืม
ตัวหน้าตัวตาเลยเมื่อกี้นี่โอ้บักใหญ่เลย
เอาก้อนเอาก้อนอู้ตัวหน้าตัวตาเลยบางหันนี่ หลังนี่ห่วย หลังนี่รุดตัวหน้าตัวตาเลยครับนี่ใกล้ๆกันนี่
บักใหญ่เลยเมื่อกี้นี่โอ้โดดมาเดียวไปเลย
อู้สังเกตเลย กี่เดือนแล่นขึ้นซ้ายแนวนี้แปลว่ารุดเลย โดดน้ำตามเลยบางหันนี่ อู้อีกหลังหนึ่งอยู่หันครับหลังหนึ่งอยู่นี่ถือทั้งสองแต่ว่ารุดไปตัวหนึ่ง เรียบจังเนี่ยนี่โอ้ยังถือว่าได้อยู่ตัวหนึ่งครับมันๆครับ เป็นไดครับ
คือหอยตีน
มีมือดีเลย มีมือดีมาร้อยปลดเอากบเลยครับร้อยยามเบ็ดครับมือดีเอาม้ามานำตัวหนึ่ง ตัดเบ็ดไปเลยตัวนี้ ที่แรก ที่แรกเสียบหูนี่บาดนี้ใหญ่มันเสียบหูนี่ พิษสังเกตแล้วนี่ พลาดเป้าละได้ยินแต่เสียงรถออกไปทั้งพุ่นละ มีมือดีมากเลย บ่ได้เลยไม้นี่บ่ได้จักตัวเลย เป็นได้หลังนี่ หล่อน โอ้ไม้บางหันนี่บ่ได้จักตัวเลยครับ มีมือดีมากเอาก่อน ข้อสั่งก็สิพอได้อันนั้นอยู่ดอก มือดีปลดเอาเบิด
หลังหน้าพี่
อู้หลังนี่มีห้อยหลุด
หลังหน้าพี่
หลังหน้าถือบ่ เดี๋ยวลวงหน้าไปก่อนเลย ถือแล้วครับหลังนี่ถือแล้ว ถือแล้วครับ อืมขอคักอยู่อู้ งาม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 ครับ เดี๋ยวขอปลดเอากบกันครับ ไปกันต่อเลยครับ ไม้กลางป่าครับคุณ น้องกลางป่าครับ น้องกลางป่าครับนี่ครับเป็นน้องน้ำหน่อยๆครับ อยู่กลางป่า โดนบ่โดนบ่โอ้งาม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 นี่ก็ได้เอ้ยสองแต้มครับไม้นี่ครับ งามอยู่งามอยู่กำลังพอดีใส่อืมน้องสุดท้ายครับ น้องสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ เบ็ดประมาณห้าหกหลังนี่นะครับ เบิ่งก่อนสิมีจักโตครับ ถือแล้วตัวนั้นเอ็ดตัวถึงโน่นถือแล้วถือแล้วตัวถึงโน่นถือแล้วไปก่อนครับน้องสุดท้ายน้องสุดท้ายยันหลุดไปก่อนเลยครับยันหลุดจนก่อเลือกก่อมินซ้ำเลยนี่หัวยังเขียวอยู่เลยครับเอาใส่งามๆครับ
พอได้ตัว
อืมอ่าสวยๆงามๆครับไม้นี่น้องชุดไทยของค่ำคืนนี้แล้วครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานให้เบิ่งอยู่เฮือนโอ้อยู่นี่ละบัดแล้วนี่ละสิสรุปผลงานให้เบิ่งโอเคครับผมเอาเอาบาทนี่ถือแล้วบ่ถือแล้วบ่โอ้โหใสสวยเลยครับอาจจะเป็นของเฮามันก็อยู่ให้เฮาคือเก่าหั่นละพยายามหลังต่อไปกันเลยครับ
เสียงหลอดนี่
หลังนี่หลอนครับแต่หลังข้างหน้าเลี้ยวไปนะเห็นโตแล้วคันบหลุดก่อน อยู่ดีบ่
มาวันนี้บุตรีเว้ย
โอ้ ยใส่โปดครับผมโอ้ยตัวน้อยเว้ยคนละโตมั้งอืม
แล้วมันใช้ตัวนี้
อืมทางนี้ก็โดนแล้วครับทางนี้ก็โดนแล้วโอ้เกี่ยวขาเกี่ยวลักแล้วเกี่ยวลักแล้วครับนั่นนั่นนั่นโอ้ลืมถ่ายเฮ็ดช็อตเด็ดว่ะถ่ายภาพนิ่งว่างลงเถอะจะว่าได้ไปก่อนถ่ายเฮ็ดหน้าปกอ่าสรุปผลงานมื้อนี้ก็มันๆอยู่ครับผมพอได้อยู่ได้กินครับอ่ะโอเคครับตอนนี้เราก็ยามเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าได้พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับแต่ว่ามีน้องหนึ่งครับมีมือดีไปมีมือดีไปเอาก่อนครับผมบ่ได้พ่อโตเลยเบ็ดสิบกว่าหลังเห็นแต่ห้อยหลุดเห็นแต่ห้อยตีนกับห้อยไม้ครับห้อยเต็ดตัดสายเบ็ดก็มีครับโอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานเลยครับอ่าสรุปผลงานกันเลยครับผมมื้อนี้ได้สิบสองตัวกลางคืนสำหรับยามเบ็ดกลางคืนครับมีแต่ตัวไข่ๆตัวนี้แล้วใหญ่นี่ครับใหญ่กว่าหมู่เลยตัวนี้
ได้มาก่อนกับสอง
อืมสรุปผลงานค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวไป อี พี สองนะครับไปยามมื้ออื่นเช้าครับสิได้จักตัวรอติดตามเบิ่งนะครับ
สิบกว่า
โอเคมันๆครับมันๆ
เออสองสามตัว